กลายเป็นข่าวที่สร้างความฮือฮากรณีที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.นั้นเตรียมดึงลิซ่า BLACKPINK หรือว่าลิซ่ามโนบาลศิลปินชื่อดังระดับโลกและก็แอนเดรียโบเชลลี่นักร้องโอเปร่าชื่อดังของโลกชาวอิตาลีมาร่วมเคาน์ดาวน์ในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดภูเก็ตและล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมก็มีรายงานออกมาว่านายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่าขณะนี้ทางลิซ่า BLACKPINK จากค่ายของ วาย จี Entertainment คอนเฟิร์มแล้วว่าจะมาร่วมงานเคาน์ดาวน์ภูเก็ตปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง โดยสัปดาห์หน้าจะมีการเซ็นสัญญาร่วมงานกันอย่างเป็นทางการซึ่งถ้าหากเซ็นสัญญาเสร็จถึงจะยืนยันได้อย่างแน่นอนว่าลิซ่านั้นจะเดินทางมาร่วมงานแน่นอน สำหรับแอนเดรียโบเชลลี่นักร้องโอเปร่าชื่อดังของโลกนั้นก็ได้คอนเฟิร์มร่วมงานเคาน์ดาวน์ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศไทยแต่ยังต้องรอการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเช่นเดียวกันโดยทั้งสองศิลปินจะขึ้นเวทีแสดงงานเคาน์ดาวน์ร่วมกันที่สะพานสารสินจังหวัดภูเก็ตซึ่งจะให้เวลาการขึ้นเวทีแสดงท่านละ สี่สิบห้า นาทีเรื่องค่าตัวของลิซ่า BLACKPINK และก็แอนเดรียโบเชลลี่รวมกันแล้วก็อยู่ที่ สาม ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาทโดยจะของงบประมาณคณะรัฐมนตรีจำนวน หนึ่งร้อย ล้านบาทเฉพาะส่วนของค่าตัวด้านงบประมาณส่วนที่เหลือจะขอความร่วมมือจากภาคเอกชนเป็นสปอนเซอร์การจัดงานเคาน์ดาวน์ในครั้งนี้